สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดิฉัน มีเรื่องอดีตจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังค่ะ ดิฉัน อายุได้19 ปีค่ะ ดิฉัน มีชื่อเล่นว่าแอน วันนั้นแอนได้ขึ้นรถเมล์ เพื่อจะไปหาเพื่อนๆที่นัดหมายกันเอาไว้ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอม แอนนัดกับเพื่อนๆไว้ 4-5 คนจะไปเที่ยวกัน 4 คนนั้น เขาเป็นคู่รักกัน ส่วนแอนไม่มีแฟนกับเขาหรอก แอนนั้น ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร พอคบจะรักกับใคร พวกเขาก็ตีหนีห่างแอนไปหมด แอนเป็นคนอาภัพเรื่องความรัก วันนี้ แอนนั่งรถเมล์มาเรื่อยๆ จนเกือบจะถึงบ้านของเพื่อนแล้ว ตรงที่แอนนั่งนั้น แอนนั่งข้างหลัง มีผู้ชาย 3-4 คน ที่นั่งมาด้วยกัน ผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งติดกับแอนนั้น เขาคอยมองจ้องแอนเป็นประจำ เพราะแอนแต่งตัวแบบเซ็กซี่มาก แอนยิ้มให้กับเขา แอนคิดในใจว่า ถ้าแอนมีแฟนสักคนไปหาเพื่อน ก็คงจะสนุกดี แต่นี่ แอนไม่มีใครเลย คันเพื่อนชวนจะไม่ไปก็กระไรอยู่ อยู่บ้านเฉยๆก็น่าเบื่อ ฟังแต่พ่อแม่บ่น ก็นึกรำคาญอยู่เหมือนกัน แอนคิดว่า ถ้าไม่มีแฟน ก็ไปสนุกกับเพื่อน ก็คงจะคลายเหงาลงได้บ้าง แอนนั่งรถประจำทางมาเรื่อยๆ ผู้ชายคนนั้น ก็นั่งเบียดกับแอนมาก เพราะรถคันนั้น เต็มและแน่นมากอยู่เหมือนกัน เพราะเป็นวันปิดเทอม คนก็เลยเยอะ เขามองแอน แอนสบตาเขา แล้วแอนก็เขินเพราะเขายิ้มให้ตลอดเวลา หน้าตาของเขาดูหล่อเหลามาก ตอนนั้นรถเบรกกระทันหัน เขาก็เลยเบียดมาทางแอน เขาบอกกับแอนว่า ขอโทษครับ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณครับ คุณจะไปลงที่ไหนเหรอ ไปลงบ้านเพื่อนค่ะ อยู่ไม่ไกลจากที่นี่สักเท่าไหร่หรอก เหรอครับ ว่าแต่คุณมาคนเดียวเหรอ ใช่ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ แอนถามกลับเข้าไปบ้าง ผมก็มาคนเดียวครับ แล้วคุณจะไปไหนเหรอคะ ผมก็จะไปบ้านเพื่อนเหมือนกัน แล้ว บ้านเพื่อนของคุณน่ะ อาจจะไปทางเดียวกับผมก็ได้นะ แอนยิ้มให้กับเขา แอนก็เลยบอกเขาว่าจะไปลงที่ไหน เขายิ้ม อ้าว บ้านของเพื่อนคุณ ก็อยู่ทางเดียวกันกับบ้านเพื่อนผมนี่ เขาบอกกับแอนเหรอคะ งั้นพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมจะลงพร้อมคุณแหละ เราสองคนคุยกันมาตลอดทาง แต่คุยกันเบาๆ เพื่อนที่นั่งข้างๆ ก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงหรอก เพราะรถมันวิ่งมาตลอดทาง เราสองคนคุยกันถูกคอมาก เหมือนกับว่ารู้จักกันมาก่อนอย่างนั้นแหละ เราสองคนคุยกันจนถึง บ้านของเพื่อนแอน คุณคะ แอนจะลงตรงนี้นะคะ ครับ คุณแอน ผมก็จะลงที่เดียวกับคุณนี่แหละ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะต่อรถไปอีก อ้าว แล้วทำไมคุณไม่ลง ให้สุดเลยล่ะคะ ก็ผมอยากลงกับคุณนี่ เขาพูดพร้อมกับยิ้ม แอนก็รู้สึกเขินๆ อยากให้เขาลงพร้อมกับเธอเหมือนกัน ในใจของแอนนั้น อยากจะชวนเขา ให้แสดงตัวเป็นแฟนของเธอ แล้วก็ไปหาเพื่อนของเธออย่างนั้นแหละ แต่แอนก็ไม่กล้า พอทั้งสองเดินลงรถไปด้วยกันแล้ว เขาก็เลยถามแอนว่า คุณแอนครับ ผมรู้จักชื่อคุณแล้ว คุณยังไม่รู้จักชื่อของผมเลยนะ ผม ชื่อเนทครับ ค่ะ ยินดีที่รู้จัก คุณเนทคะ แล้วคุณจะต่อรถยังไงเหรอคะ ผมไม่ยากหรอกครับ ว่าแต่คุณเถอะ ไหนละบ้านเพื่อนของคุณ เข้าไปข้างในนี่แหละค่ะ ผมอยากเข้าไปรู้จักกับเพื่อนคุณจัง เขาพูดขึ้นมาเลย แอนนั้นรู้สึกดีใจขึ้นมาเลย ที่เขาอยากไปรู้จักกับเพื่อนๆ ในใจแอนคิดว่า อยากให้เขาแสดงตัวเป็นแฟนของแอนจัง จะได้เซอร์ไพรส์พวกเพื่อนๆ แต่ทำไงดีล่ะ จะกล้าบอกเขา เขายิ้ม เมื่อเห็นแอนนิ่งเงียบ คุณแอนครับ คุณ จะไม่แนะนำให้ผมรู้จักกับเพื่อนๆคุณเลยเหรอ แอนยิ้ม เธอตัดสินใจ บอกเขาไปว่า คุณเนทคะ ฉันอยากจะขอร้องคุณค่ะ ขอร้องอะไรเหรอครับ คือว่า เพื่อนๆของแอนน่ะ เขามีแฟนกันหมดแล้ว มีแต่แอนคนเดียวเท่านั้น ที่ยังเป็นโสดอยู่ และคุณเองก็มาคนเดียว แอนอยากจะให้คุณแสดงตัว สมมุติ ว่าคุณเป็นแฟนของแอน จะได้ไหมคะ เราจะได้สนุกกัน เขายิ้มแล้วก็บอกกับแอนว่า ได้สิครับคุณแอน ทำไมล่ะ คุณก็โสด ผมก็โสด ไม่ต้องแสดงก็ได้นะ ทำเป็นเรื่องจริงไปเลย แอนยิ้มแล้วก็ขำเบาๆ จะดีเหรอคะ เราเพิ่งรู้จักกันนะ จะเป็นไรไป คุณไม่เคยได้ยินเหรอ คำว่ารักแรกพบน่ะ บ้าจริงคุณนี่ ไม่บ้าหรอก ผมพูดเรื่องจริง เอาละ ผมจะทำให้เนียนที่สุด ไปกันครับ พาผมไปรู้จักกับเพื่อนๆของคุณ แต่เอ๊ะ คุณว่าจะไปหาเพื่อนคุณไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรหรอกครับ เพื่อนผมเอาไว้ทีหลังก็ได้ มันแค่นัดผมไปกินเหล้า วันนี้ผมเว้นสักวัน ไปเป็นเพื่อนคุณดีกว่า ท่าทางคงสนุกดี ถ้างั้น ผมโทรบอกเพื่อนผมก่อนนะ พวกมันจะได้ไม่รอ ค่ะ หลังจากที่เนทโทรบอกเพื่อนๆเขาแล้ว แอนและเนทก็พากันเดินเข้าไปในบ้านเพื่อนของแอนที่นัดหมายกันเอาไว้ พวกเขาจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว พวกผู้ชายก็มากันแล้ว มีแค่4 คนเท่านั้นตามที่นัดหมาย พวกคนอื่นเขาไม่ว่างกัน และอีกอย่าง พวกนั้นก็ไม่ค่อยชอบเที่ยว ชอบปาร์ตี้กัน แต่พวกแอนและเพื่อน ชอบสนุกกัน ชอบกินเหล้า แล้วก็ชอบสนุก แอนพาเนทเดินเข้าไปในบ้าน ทุกคนต่างก็แปลกใจ เมื่อเห็นแอนเดินมากับผู้ชายคนนั้น สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ อ้าวแอน มาแล้วเหรอ แล้วนี่ เนท แฟนของฉันจ้ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ แอน นี่แกมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมไม่เห็นบอกพวกฉันเลย ฉันก็อยากเซอร์ไพรส์พวกแกไง ใช่ครับ ผมกับแอนน่ะ คบกันมาตั้งนานแล้วแหละ แต่แอนไม่อยากให้ผมเปิดเผย นี่แอนบอกว่า อยากจะเซอร์ไพรส์พวกคุณ ผมก็เลยมา เหรอคะ มา เข้ามาข้างในกันค่ะ เพื่อนๆกันทั้งนั้น วันนี้เอาสนุกให้เต็มที่เลยนะ ไหนๆก็ปิดเทอมกันแล้ว ครับ เมื่อ6 คนทั้ง3 คู่เข้าไปอยู่รวมกันแล้ว ไวน์ก็ถูกเปิด เบียร์ก็ถูกเปิด ทั้ง6 คนล้วนแต่กินเหล้ากินเบียร์เก่งกันทั้งนั้น แอนก็กินเบียร์เก่ง แต่วันนี้พวกเพื่อนๆบอกว่า ให้กินไวน์แทน พวกผู้ชายจะกินเบียร์ก็ได้นะ เพื่อนของแอนบอก พวกผู้ชายบอกว่า กินอะไรก็ได้หมดแหละ แต่ที่สำคัญ ต้องกินพวกเธอถึงจะอร่อย เนท พอได้ยินพวกเขาพูดกันเช่นนั้น เขาก็ยิ้มออกมาทันที คืนนี้ต้องมีปาร์ตี้เด็ดแน่ๆเลย เขานึกในใจ เขามาถูกทางแล้ว เมื่อทั้งหกคนชนแก้วกันบ่อยมาก ต่างคนก็ต่างมึนๆขึ้นมาทันที พวกผู้ชายก็มีแต่คนมือไวทั้งนั้น ส่วนเนทก็เพิ่งรู้จักแอน เขาทำได้เนียนมาก เข้ามานั่งเบียดกับแอน แล้วก็โอบกอดเอาไว้ เหมือนกับพวกผู้ชายพวกนั้น ทั้งหกคนต่างก็ไม่อายกัน แอนวันนี้เธอมีความสุขมาก ถ้ารู้ว่ามีความสุขแบบนี้ ก็หาผู้ชายตั้งนานแล้วแหละ แอนนึกในใจ เพื่อนๆของแอนนั้น ต่างก็กอดจูบ ไม่อายกันเลย เนท ทีแรกเขาก็ไม่กล้าหรอก แต่พอมึนได้ที่สักหน่อย เขาก็โอบกอดแอนเอาไว้ แล้วก็จูบไปที่ปากของแอน แอนก็จูบตอบเขาอย่างดูดดื่ม แอนมีความสุขมาก แอนครับ วันนี้ผมมีความสุขที่สุด วันนี้เป็นวันโชคดีของผมจริงๆ ที่ได้มาเจอคุณ เนทกระซิบที่ข้างหูของแอน แอนก็มีความสุขมากจ้ะเนท วันนี้เราจะมีความสุขกันนะ ครับ เดี๋ยวผมจัดให้เต็มที่เลยนะแอน ค่ะ หลังจากที่เมากันได้ที่แล้ว แอนก็ขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะเธอรู้สึกไม่ไหวจริงๆ เนทรับอาสาไปส่งแอน เพื่อนของแอนบอกว่า ให้เอารถของเพื่อนกลับไปส่งแอน แต่แอนบอกว่าไม่หรอกเกรงใจ นั่งแท็กซี่กลับไปดีกว่า ให้เนทไปส่งแอนที่บ้าน เนทรับปากแต่โดยดี จากนั้นพวกเขาสองคนก็ออกไปโบกแท็กซี่ ขณะที่ขึ้นไปนั่งแท็กซี่นั้น แอนเมามาก เนทก็เลยถามแอนไปว่า แอน ไปที่บ้านผมก่อนนะ บ้านผมผมอยู่คนเดียว แอนบอกกับเนทว่า ได้ค่ะ แล้วแต่เนทเถอะ เนทยิ้มอย่างพอใจ จากนั้นก็บอกคนขับแท็กซี่ พาพวกเขาสองคนไปที่บ้านของเนท ไม่นานนัก พวกเขาทั้งสองก็มาถึงบ้านของเนท เนทพยุงร่างแอน แล้วก็พาเข้าไปในบ้านของเขา เนทไม่ค่อยเมามากสักเท่าไหร่ เพราะเขาเป็นผู้ชาย คอแข็งมากอยู่ หลังจากเข้าไปในถึงห้องแล้ว เนทก็ปิดประตูล็อกห้องแต่โดยดี เขาอุ้มร่างของแอนขึ้นไปวางบนเตียง แอน วันนี้คุณสวยยั่วยวนผมที่สุดเลยนะ แอนยิ้มอย่างไม่ลืมตา เหรอคะ เนท เนท นี่แอนอยู่ที่ไหนเหรอ แอนถามเนทออกไป ก็บ้านผมนี่ไงล่ะ ผมพาคุณไปมีความสุขที่นี่ คุณจะได้มีความสุขไงแอน ก็เราสองคนรักกันไม่ใช่เหรอ ค่ะ เนท คุณจะทำอะไรก็ทำเถอะ แอนไม่ไหวแล้วจริงๆ แอนบอกกับเนท จ้า แอน เดี๋ยวเนทจัดให้เต็มที่เลยนะ เมื่อจัดการกับแอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เนทก็จัดการกับตัวเอง จากนั้นเขาก็นอนเคียงข้างกับแอน โอบกอดแอนเอาไว้ หอมไปทุกซอกทุกมุม จูบไปที่ปาก และก็ซอกคอของแอน แอนตอบรับสนองเขาแต่โดยดี แอนมีความรู้สึกว่า เธอลอยอยู่บนอากาศ ตัวของเธอเบาหวิว รู้สึกมีความสุขเอามากๆ แอนบอกกับเนทว่า เนท แอนมีความสุขที่สุดค่ะ หรือจ้าแอน ผมก็มีความสุข วันนี้เราจะมีความสุขด้วยกันนะ ที่รัก ค่ะ เนท จากนั้นเนทและแอนก็ทำภารกิจจนเสร็จเรียบร้อยไปด้วยดี จนถึงเช้า เนทบอกกับแอนว่า แอน คุณจะพักที่นี่กับผมต่อไหม หรือว่าคุณจะกลับบ้านก่อน ผมกลัวว่าพ่อแม่ของคุณจะเป็นห่วงนะ แอนยิ้มให้กับเนท เนทจ๊ะ ถ้าวันไหนแอนคิดถึงคุณ แอนจะมาหาคุณได้ไหม ได้สิจ๊ะ คุณมาหาผมได้ทุกเวลา ผมยินดีต้อนรับ จ้า เนท ถ้างั้น แอนกลับบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวว่างๆ จะแวะมาหาคุณค่ะ เนท จ้า ผมจะรอนะ ที่รัก จากนั้นแอนก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านของเธอ พ่อกับแม่ของเธอก็ไม่ได้สงสัยอะไร เพราะเธอบอกว่าเมาแล้วก็นอนอยู่ที่บ้านเพื่อน ต่อจากนั้น แอนก็ไม่ค่อยได้ไปโรงเรียนเลย ส่วนมากบอกพ่อแม่ว่าไปโรงเรียน แต่ก็แวะมาหาเนท ทั้งสองแอบมีความสุขกันเรื่อยมา โดยที่พ่อแม่ของแอนนั้นไม่รู้เลยว่า ลูกสาวได้มามั่วอยู่กับผู้ชาย หาความสุขแต่ตัวเอง โดยไม่ใส่ใจการเรียนเลย จากนั้นไม่นานนัก เนทก็เริ่มมีปฏิกิริยา ดุด่าว่าแอนสารพัด เพราะเขาไปมีหญิงใหม่ ทำให้แอนนั้นรู้สึกว่า เธอไม่มีความสำคัญอะไรกับเขาอีก เธอก็เลยสัญญากับตัวเองว่า เธอจะไม่มาหาเนทอีก เธอจะเป็นลูกที่ดีของพ่อกับแม่ เธอจะตั้งใจเรียน ต่อจากนั้น แอนก็ตั้งใจเรียนจนสำเร็จได้รับปริญญา พ่อกับแม่ของแอนดีใจมาก ที่แอนเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้ และเป็นลูกที่ดีกตัญญูต่อพ่อแม่ของเธอ เรื่องของฉัน ก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ